สวัสดีครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้เรามาอยู่กับ ท่านอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะฮะท่านสุพิศพิทักษ์ธรรมช่วงที่ผ่านมาปีนี้หรือ จากเวลานี้ไปเขาเรียกว่าภาวะเอลนีโญเราจะสังเกตได้ว่าเมื่อต้นปีนี้มันมีภาวะทิ้งช่วงของฝนนะฮะแต่ฝนตอนนี้ก็เริ่มมาจริงๆแล้วไอ้ภาวะนี้มันคืออะไรฮะท่าน
คือจริงๆภาวะเอลนีโญเขาเรียกว่า เป็นภาวะที่ ผิวน้ำทะเลคือน้ำทะเลเนี่ย
ครับ
ในมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันออกจนถึงมาถึงช่วงกลางในแนวเส้นศูนย์สูตรเนี่ย มันจะเกิดอุ่นขึ้นหรือร้อนขึ้นประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่งผลให้ ในมหาสมุทร อินเดียหรือทะเลอันดามันแถวบริเวณเกาะสุมาตราเนี่ยซึ่งเป็นส่วนใต้ของประเทศไทยเนี่ยทำให้น้ำตรงนี้ผิวน้ำมันจะเย็นลง
อืม
เย็นลงพอเย็นลงก็ทำให้ความแห้งแล้งก็เกิดขึ้นมาในแถบ มาเลเซียประเทศไทยอย่างเงี้ย
อืม
เลยทำให้ฝนมันตกน้อย
ครับ
ความชื้นมันจะไม่มีในอากาศและฝนตกน้อย
ครับ
นี่ลักษณะพูดง่ายๆแบบชาวบ้านพูดนะ
ครับ ครับอันนี้ก็เลยทำให้มันเกิดภาวะ
ประเทศไทย ครับ
มันร้อนแล้วก็ฝนไม่ตก
ใช่ ไม่ตกแห้งแล้งมันเป็นแห้งแล้ง
แห้งแล้ง แห้งแล้งทีนี้เนี่ยพอมาเรื่องของภารกิจ ของท่านเลยโดยตรงเลยเอาละมันเกิดภาวะแห้งแล้งถึงแม้ว่าช่วงนี้เนี่ยมันจะเริ่มมีฝนเพราะมันเป็นปลายฝนแล้วล่ะแต่หลังจากเนี้ยพอหมดหน้าฝนเนี่ยเราจะบริหารจัดการไอ้น้ำก้อนนี้ที่เหลือยังไงครับท่าน
ครับ ครับ คืออย่างนี้ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าในช่วงนี้ก็คือช่วงของฤดูฝน
ครับ
ของประเทศไทยตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคกลาง
ครับ
ในช่วงนี้นะสังเกตว่าปีนี้
น้ำน้อย
เขื่อนทุกเขื่อนเนี่ยน้ำน้อยนะครับแต่ถามว่าฝนยังตกไหมฝนก็ยังตกแต่มันตกน้อย
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นว่าพายุเข้ามาเนี่ย26 ถึง 30พายุเข้า
ครับ
อุตุเตือนแล้วพายุเข้า
ครับ
แต่อีสาน ตะวันออกอีสานเหนืออาจจะโดนอาจจะมีฝนเยอะหน่อยแต่พอมาส่วนภาคกลางฝนจะตกน้อยมันแปรสภาพมาเป็นความกดอากาศฝนตกน้อยเพราะฉะนั้นกรมฝนหลวงเนี่ย
ครับ ครับ
ท่านรัฐมนตรี ช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านชยาพรหมาเนี่ยก็ได้สั่งการ ให้ผมเนี่ยคิดทำอย่างไรผมก็เลยนำเรียนท่านว่าณวันนี้เราต้อง take off kick off ว่าไอ้ส่วนภาคกลางเนี่ยเราต้องทำฝนเพิ่ม
ครับ
เพราะความชื้นมันดีแต่ฝนมันตกน้อยก็เลยต้องทำฝนเพราะงั้นในวันนี้จนถึงเดือนตุลาที่เราทำได้เราก็ต้องทำคือทำฝนเพื่อต่อยอดให้ฝนมันตกเพิ่มขึ้น
ครับครับ
อธิบายอย่างนี้ดีกว่า
ก็คือหมายถึงว่าก็คือให้มันมีปริมาณน้ำฝนมากขึ้น
มากขึ้น คือถามมันตกมันตกแต่มันตกปล่อยๆแต่ความชื้นมีมันตกน้อยเราก็เพิ่มการเลี้ยงให้และโจมตีเพื่อให้มันตกมากขึ้นในช่วงนี้นะฮะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่15แล้วก็ดูสภาพอากาศไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ฮะ
แสดงว่าแผนที่ท่านกำลังจะวางจากนโยบายท่านรัฐมนตรีช่วยก็คือว่าคือช่วงที่ฝนจะตกเนี่ยที่เป็นแนว เขาเรียกความกดอากาศ ก็จะทำให้มันตกมากขึ้น
มากขึ้น
ทีนี้หลังจากนี้แหละครับท่านแผนหลังจาก
หลังจากนี้จริงๆแล้วเนี่ยกรมฝนหลวงก็ได้เตรียมการเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องบินนะครับแล้วก็ประกอบกับว่าในช่วงตุลาเนี่ยเราน่า จะได้ใช้งบพลางก่อน
ครับ
ส่วนนี้ผมก็ได้สั่งการให้รองอธิบดีที่รับผิดชอบนะครับไปดูเตรียมงบประมาณพลางก่อนไว้ให้พอแล้วก็ ในช่วง ต้นฤดูหนาวปลายฤดูฝนเนี่ย ทำฝนเหมือนเดิม
ครับ
ให้ทำฝนเหมือนเดิมเพื่อเพิ่มน้ำ
เพิ่ม
นะเพิ่มน้ำในเขื่อนโดยเฉพาะเขื่อนภาคกลางเขื่อน ป่าสัก
ครับ
อะไรเงี้ยนะเราก็เติมน้ำถ้าทำได้ก็ทำเต็มที่เพราะเราอย่าไปนั่งก็คาดว่าต้องเป็นอย่างนั้นทำได้ทำก่อนนะ
ครับ แสดงว่านโยบายท่านคือไม่ต้องรอว่าแล้งแล้วค่อยทำก็คือพูดแค่ว่าเลี้ยงพยายามเลี้ยงน้ำให้มันตลอดเวลา
เรียกใช่
สิ่งที่น่ากังวลที่สุดเนี่ยเราจะผ่านแล้งหน้าไปได้ยังไงครับท่าน
คืออย่างนี้นะครับผมในฐานะที่เป็นผู้นำ เบอร์หนึ่งของกรมเนี่ยผมก็ได้หารือได้คุยกับนักวิทยาศาสตร์ได้คุยทุกคนคุยทุกวันว่าในหน้าแล้งหน้าเนี่ยสมมติว่าในเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ย ถ้าหากว่า วันใดที่ประเทศไทยอุ่นขึ้น นะอุ่นขึ้นแล้วมีความกดอากาศตัวใหม่ลงมาความหนาวลงมาแล้วมันปะทะมันก็เกิดความชื้นตรงนั้นเราแย่งทำเลย
อืม
ชิงจังหวะทำเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องทำงานแบบเชิงรุก
ครับ
เจอปั๊บทำปุ๊บเลย
อืม
ไม่ต้องรอว่าพรุ่งนี้มันมาใหม่ความชื้นมาใหม่ เจอปั๊บทำปุ๊บเลยเพราะงั้นทั้งเรดาร์นะทั้งการตรวจสภาพอากาศเรดาร์แล้วก็ geomap พื้นแผนที่เราต้องดูแล้วก็
ครับ
โฟกัสอยู่ตลอด
ครับมา
เพื่อที่จะต้องมีจังหวะและขึ้นทำเลยเพราะงั้นเครื่องบินต้องพร้อมมาอุปกรณ์ต่างๆต้องพร้อมนักบินต้องพร้อมอยู่ตลอด
อืม ความพร้อมของกรมฝนหลวงที่จะขึ้นปฏิบัติการอยากให้ท่านเล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือตั้งแต่ เดือนตุลาเป็นต้นไปเนี่ย ผมเองก็ได้สั่งการให้ตั้งหน่วยเคลื่อนที่เร็ว อย่างน้อย3หน่วยเคลื่อนที่เร็ว ที่พอความอากาศหมอกเราก็ลุยทำเลยแต่เราสามารถเพิ่มหน่วยเคลื่อนที่เร็วได้อยู่ที่ความต้องการที่จะทำพื้นที่ไหน หรืออย่างไรนะเพราะงั้นเนี่ย ตั้งแต่เดือนตุลาจนถึงเดือน กุมภาเนี่ยเราจะมีหน่วยเคลื่อนที่เร็วที่พร้อมที่ทำงานได้หลายหน่วยแต่ตอนนี้ในเบื้องต้นผมสั่งให้ตั้งขึ้นสัก3ชุดนะฮะ
ครับอืม
หลังจากนั้นเนี่ยเดือนกุมภาเป็นต้นไปเนี่ยเราก็จะมีแผนในการตั้งหน่วยปฏิบัติการเพื่อจะดูแลเรื่องไฟไหม้ป่าเรื่องหมอกควันเรื่องลูกเห็บอันนี้เราทำตามรูปเวลาที่มันมีแผนประจำ และจากเดือน พฤษภาเป็นต้นไปเนี่ยไอ้นี้เราทำผลแบบเชิงรุกอยู่แล้วและทำผลแบบเต็มอิ่มทั้งประเทศอยู่แล้วทั้งทุกศูนย์ก็ ระดมทำไอ้นี่คือแผนของกรมฝนหลวง
คือก็พูดง่ายๆก็คือทางกรมฝนหลวงเองตั้งชุดเฉพาะกิจเลยขึ้นมาดูแลโดยตรงเลยว่าถ้าทางทันทีที่พร้อมก็ปฏิบัติการได้ทันที
ครับ ใช่ โดยตรงเลย ครับครับ อย่างน้อยก็มีอยู่3ชุด
ครับ
เคลื่อนที่เร็วแต่ถ้าเกิดมี ภาระงานเพิ่มขึ้นก็ตั้งเพิ่มได้ไม่มีปัญหาเพราะเรามีความพร้อมเรื่องคนเรื่องเครื่องบินเรื่องงบประมาณอยู่แล้ว ในปีถัดไปนะครับ
จริงๆการตรวจสภาพวัดอากาศเนี่ยมันสำคัญมากมันต้องเป๊ะด้วยนะเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือขึ้นเรามีการทำงานร่วมกับ
ใช่ใช่ครับ
หน่วยงานอื่นบ้างไหมฮะหรือว่าเป็นหน่วยงานเรา
คือเราก็ลิงก์อยู่กับกรมอุตุ
โอ้ถูกครับ
นะครับกรมอุตุเราอุตุเนี่ยเราจะดูในภาพใหญ่
อืม
แต่ลง detail ขึ้นมาในเรดาร์ของเราแล้วการตรวจของเราเนี่ยต้องตรวจทุกวันแล้วตรวจแบบ เกาะติดมอนิเตอร์อยู่ตลอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมมั่นใจว่า กรมฝนหลวงเราเนี่ยมีเครื่องมือที่เป็นเรดาร์ที่มีประสิทธิภาพนะครับประสิทธิภาพเพราะงั้นเราสามารถ
อืม
ขับเคลื่อนงานเชิงรุกได้อย่างทันท่วงที
จริงๆกรมฝนหลวงเนี่ยเป็นคือกรมที่ดูแลประเทศไทยทั้งประเทศเนี่ยที่เราพูดตะกี้เราพูดแต่เหนืออีสานกลางแล้วทางใต้เนี่ย เราแบบเดียวกันหรือว่าเรามีศูนย์
ก็ ไม่ก็เช่นเดียวกันเราก็มีศูนย์ทางใต้มีเรดาร์ทางใต้ก็มอนิเตอร์กันทั้งประเทศนะฮะเพราะว่าเรามีทั้งหมด7ศูนย์อยู่ทั่วประเทศแต่ละศูนย์ก็ต้องทำงานแบบนี้ทุกศูนย์นะครับเพียงแต่ว่าสภาวะอากาศเนี่ยที่ใด
ครับ ครับ ครับ
มีความชื้นทำได้เราก็ไปลุมทำเลย
อืม
ไปลุมทำเลย
อันนี้ สอบถามท่านเป็นความรู้เผื่อท่านผู้ชมทางบ้านอยากจะทราบจริงๆภาคใต้ก็คืออยู่กับทะเล
ใช่
โอกาสที่มันจะมีความชื้นสูง
โดยปกติเนี่ยภาคใต้จะมีโอกาสเกิดความชื้นได้ดีกว่าภาคเพราะมันอยู่ใกล้ทะเล
อืม
ทะเลเกิดความชื้นเกิดมาทะเลเนี่ยเปอร์เซ็นต์เยอะมากนะแต่ภาคใต้จะมีอุปสรรค2เรื่องหนึ่ง
ครับ
ภาคใต้เนี่ยจะมีทะเลทั้งสองฝั่งเดี๋ยวลมทะเลพัดแล้วลมก็จะแรงนะการทำฝนก็ยาก สองพื้นที่ภาคใต้มันเป็นด้ามขวานเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นดินน้อย
อืม
นะครับบางทีทำฝนแล้วไปตกในทะเล
อ๋อ
เงี้ยคือเพราะงั้นเนี่ยเวลาเราทำฝนภาคใต้เราต้องโฟกัสจริงๆยกตัวอย่างปีที่ผ่านมาผมไปทำชุมพรไปทำบางสะพานไปทำประจวบไปทำหาดอย่างเนี้ยเราต้องวางแผนให้ดีแล้วก็คำนวณระยะ การเลี้ยงให้อ้วนการก่อกวนเลี้ยงอ้วนให้ดีว่าทิศทางลมมัน ความเร็วลมมันกี่นอตถ้าขนาดนี้เราควรจะเลี้ยงแถวนี้โปรยแถวนี้แล้วไปถึง เป้าหมายปั๊บโชะโจมตีเลยตกเลยเงี้ย
อ่า
เพราะงั้นมันต้องเกิดความแม่นยำทั้งนี้เนี่ยเพราะงั้นในภาคใต้เนี่ยต้องตั้งใจทำฝนโฟกัสมันให้ชัดแต่ว่าที่ผมไปทำมา 4-5 ครั้งที่มันมีประเด็นความเดือดร้อนของพี่น้องเราทำสำเร็จหมด
สุดท้ายนะฮะทางประชาชนพี่น้องทางบ้านคงจะเกิดความเชื่อมั่นนะฮะว่าเรามีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรที่บริหารจัดการและตอนนี้ไม่ต้องมารอว่าแห้งแล้งอ่ะมีอากาศความพร้อมความชื้นพร้อมลุยเลยยังไงวันนี้ต้องขอบคุณท่านมากๆเลยที่มาให้ความรู้นะครับ
ครับก็ ครับก็ขอบคุณด้วยแล้วก็ที่สำคัญผมอยากจะเรียนพี่น้องประชาชนว่าณวันนี้รัฐบาล ท่านนายกเศรษฐาเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ได้สั่งการกำชับให้
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย
ครับ
ขับเคลื่อนเรื่องนี้แล้วก็เฝ้าเกาะติดตามเรื่องนี้แล้วก็พร้อมด้วยท่าน รัฐมนตรีช่วย
ชัยภูมิมา
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่าน ชยาพรหมาเนี่ยก็ได้ สั่งการแล้วก็เรียกผมไปคุยเพื่อเตรียมการทุกวันนะครับเพราะงั้น ผู้บริหารของกระทรวงและของประเทศเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องสภาวะเอลนีโญเป็นอย่างยิ่ง ท่านพูดทุกวันสั่งทุกวันแล้วก็ให้เตรียมการทุกวันเพราะฉะนั้น เรียนพี่น้องประชาชนว่า รัฐบาลเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็เกาะติดเรื่องนี้อยู่นะครับกรมฝนหลวงเองก็ จะสนองนโยบายรัฐบาลอย่างเต็มที่และ สนองแบบเชิงรุกนะครับไม่เกาะติดตลอดเวลาครับต้องเรียนให้พี่น้องประชาชนทางบ้านเพื่อจะได้สบายใจ
ครับอย่างนี้นะที่พี่น้องทางบ้านที่รับชมก็สบายใจว่าเรามีเขาเรียกผู้บริหารแล้วก็ผู้นำรัฐบาลที่ให้ความสำคัญเรื่องดังกล่าวยังไงวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านมากเลยครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ